ช่อแฮ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลช่อแฮ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เนื่องในวันเทศบาล วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ของทุกปีเป็นวันเทศบาล เทศบาลตำบลช่อแฮ จึงได้จัดงานวันเทศบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์การจัดงานคือ หนึ่ง เพื่อเชิดชูความสำคัญของการปกครองท้องถิ่น ในรูปแบบเทศบาล ให้ปรากฏการทำพิธีทำบุญสืบชะตาอาคาร สำนักงานเทศบาลตำบลช่อแฮ เพื่อเป็น เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานประจำ พนักงานจ้าง ตลอดจนหน่วยงาน ทั้งองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ สาม เพื่อทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่พนักงานเทศบาลและชุมชน ขึ้น ในเขตชุมชนที่มีความเจริญ และใช้ในการบริหารบ้านเมืองเป็นหลัก ซึ่งหลายประเทศประสบความสำเร็จ ในการใช้ระบบบริหารงานในการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาล เป็นเครื่องมือที่เทศบาล เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ให้บริการประชาชน และพัฒนาท้องถิ่น ให้เจริญก้าวหน้า โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนในท้องถิ่น ในการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาด้านสังคม ด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี ด้านเศรษฐกิจ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการบริหารจัดการที่ดี และการพัฒนาองค์กร ในดีตลอดมา และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เป็นมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเปิด งานวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้